เมื่อสองวันมานี้นะคะ Li-Ning ได้ส่งคลิปใหม่เนื่องในโอกาสครบรอบ สอง ปีที่ได้ร่วมงานกันกับพี่เสี่ยวจ้านนะคะ แล้วก็พร้อมกับประกาศต่อสัญญาในปีที่ สาม อย่างเป็นทางการด้วยนะคะ ยินดีกับพี่เสี่ยวจ้านด้วยนะคะ ก็คือ แคปชั่นนะคะ ใช้กีฬาจุดประกายความหลงใหล ปลดปล่อยพลังงานของเทรนด์แฟชั่น ด้วยสไตล์แฟชั่นชั้นสูง แสดงออกมาได้หลากหลายสไตล์นะคะ ในปีใหม่นี้เป็นพยานการร่วมงานที่ดียิ่งขึ้น รวมกับ Li-Ning Trendy Sports Products Global Brand Ambassador นะคะเซียวจ้าน มุ่งไปสู่อนาคตที่ทุกสิ่งล้วนเป็นไปได้นั่นเองนะคะโหสุดยอดเลยนะคะหล่อน่ารักที่สุดเลยนะคะ ก็ feel นักกีฬานะคะทุกคน feel แบบว่าเป็นคนที่มีสุขภาพดีนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าฮอตสุดๆเลยนะคะสำหรับพี่เสี่ยวจ้านของเรานะคะ หลังจบงานเว่ยป๋อไนท์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็มีงานโฆษณาออกมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนยังไงแอดมินก็จะพยายามมาลงคลิปผลงานของพี่เสี่ยวจ้านบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้แอดมินก็จะติดงานเยอะนิดนึงนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเท่านี้นะคะ เราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ